เดี๋ยวกินเป๊ปซี่ เค เอฟ ซี ก่อน เฮ้ยมีคนขับรถ
ไอ้นี่ไงบักกี้ขึ้นมา
ใครวะเนี่ย
สองคนเลย
เฮ้ยเสียงแรก
โหดูโอ้โห
อุ้ยไฮไลท์จ้า
ว้าว
มินิมินิไฮไลท์
ผมไม่ตายคุมปืนไม่อยู่เจ็บมากเลยเขาอยู่อ่ะ
ไป
เขาคนหัวจ่ามี
เอาเฮ้ยข้างบนยิงจ้า
ไอ้
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ตายแล้วเหรอเพื่อน
จ่าหลบไว้จ่า
ยังตรงนั้นยัง
จ่าหลบไว้ จ่าหลบไว้
ตรงลุงเหลือตัวหนึ่งนะ
ตรงลุงน็อก
เออแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนเขาเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้เจ็บจัดเจ็บจัด
อยู่ตรงไหนเพื่อน
เฮ้ยเหลือลุงคนเดียวแล้ว
เป็นไงล่ะมินิสิบสี่
เยี่ยมลุงตู้
<laughs>
ลุงตู้
บอกแล้วว่าไฮไลท์มันต้องมามินิ ต่างประเทศคนอย่าง เยอะ
বাঙালি খায় তুমি কিথা কইছে বাঙালি খায় তুমি তুমি কিথা যাবো কিথা যাবো বাংলা आ गया भाई
ไม่ออ อย่างนี้เลย
चुप हो गया भाई चुप हो गया भाई चुप हो गया अभी अभी शांति हो गया।
ลองเปิดฟังดู แปดร้อยเมตรกระตุกคนเยอะหรือเปล่ามันกระตุกที่เครื่องหรือที่เกมวะเนี่ยทำไมตอนแรกมันไม่กระตุกแล้วนะ
ตกที่คนที่เกมคนมันเยอะเกิน
เออ ตอนแรกมันเหมือนไม่กระตุกแล้วนะไอตอนที่เล่นกันวันนั้นนะโอเคเพื่อน
ไม่ดังนะ
ข้างหลังสองคนโดดตามนายมา
สวัสดี
หาปืนแล้วพี่ชาย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ข้างในเบอร์หนึ่งใครอ่ะ
สวัสดีครับลุง
โอ้โหจ่าไปก่อนอันตราย
เอาจ่าลุงยังไม่ได้ปืนเลย
เอื้อ
โหเกือบตายเหมือนกันจ่าไม่มีปืน
มันจะไปเล็งตัวข้างนอก
ระวังนะลุง
โอเคครับ
มนุษย์มันแทงอยู่
ดูแลตัวเองด้วยเพื่อน
สิ้นเดือนก็ ย้ายออก
จำนวนน้องอีกหนึ่ง
น็อกแล้วน็อกแล้วอุ้ยโอ้โห
สุดยอดครับลุง
ชอบหยุดยิงว่ะมีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนใครไม่รู้
ลุง ลุงระวัง ครับเจ้ามนุษย์
น็อกหนึ่งแล้วเพื่อน
เออ
กระสุนบอดว่ะเพื่อน คนคนเดียวเลย
ลุงตู้ เออ
มอเตอร์ไซค์น็อกหนึ่งน็อกสอง
เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ยมนุษย์
หมดเพื่อนเอ้ยยังยังยังแค่น็อก
เรียบร้อย
เอ้ยเหลือเหลือกี่ตัวจ่าจะลงซ้ำเลย
เหลือสิบสองจ้าโคตรเยอะ
จะ
<laughs> ลงมาเลยโคตรเยอะบอกเลย
จ่าลง safe ๆดีกว่าครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลยเพื่อนตอนนี้มีแต่เสียงปืน
จัดจัดไปจ่า
เดี๋ยวนะหายาก่อน
จะรู้แลจ่า
เฮ้ย
มาแล้วเอ้ยอยู่ข้างในมีเหรอ
โอ้โหมันนั่งอยู่จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยเขาซ้ำไป
เฮ้ย
สวยสวยเฮ้ย
เอ้ยจ่าจะดูแลจ่าให้เอง
ไอ้นี่มันลูกซองเหรอทำไมตอนยิงลุงเขาเป็นปืนกล
ไม่ใช่เพื่อนถือลูกซอง
อ๋อเออลุงก็ว่าอยู่ทำไมมันเหมือนเสียงลูกซอง ไม่เห็นเขานั่งแอบอยู่ตรงไอ้นี่เกิดที่เดิมได้ปะเนี่ย
ซอง ดังแปะแปะแปะ
โอเคที่เดิมได้อยู่
กินเอง
เขาคานอยู่อ่ะจ้ะ สวย
นี่ไง
โอ้ยสุดยอดเลยจ่าโอ้โห
มีคนขับรถมา
มอเตอร์ไซค์ กำลังไปช่วย
แขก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 ครับ เรียบร้อยลุงตู้โอ้ยลุงตู้สุดยอด
เหลืออีกคนหนึ่งเปล่าเพื่อน
โอ้ย
ไป มาก นะครับ
ยังไม่ได้ชาร์จมั้ง
บ้าโดนที่โดนระเบิดจ่าก็ต้องอยู่ข้างบนไง
เออ
ก็แสดงว่าหมดแล้วไง
ยังไม่ได้ชาร์จเลย ใช่ใช่
ฟันมันเพื่อนฟันมัน
อ๋อนี่ไงยังนั่งคาน เฮ้ยมีคนลงมาใหม่ลง
ฟันเพื่อน เดี๋ยวแทงให้ โดนมาใหม่ตรงไหน บอดปะเนี่ย
ตาย โดดลงมาเมื่อกี้
ลุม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 
โอ้ยตู้ระวัง
วิ่งมันวิ่งมันวิ่งเพื่อนมันวิ่ง วิ่งเกือบตายเหมือนกัน
ลุงตู้วิ่งลุงตู้
แทกแทรกแทรกแทรก
ตู้วิ่ง ผมจัดการได้ลุงตู้ผมมีตำแหน่งผมมีตำแหน่งลุงตู้ครับ
<laughs>
ออกไว้เพื่อนข้างบนบ้านเลยปะเนี่ ย
Watch out!
ตรงนี้ก็ได้ลุง
โอ
Watch out!
ลุงลุงลุงจอดตรงที่ผมมา
เคเพื่อน
Marked a location.
ได้เลยเพื่อน เอ้าไม่ได้เอานี่มาว่ะ เสียดาย
เอ้ยไม่มีที่บินเอ้ยไม่มีที่ขึ้น
ไม่เห็นคนนะจ่าแต่น่าจะเนียนอยู่
คนน่าจะอยู่บ้านนู้นนี่ไงโผล่มาแล้วคอนเทนเนอร์
ไม่ อยู่อยู่บ้านระเบียงอยู่บ้านระเบียง
โอเค
น็อกตัวหนึ่ง
โดนไปสองนัด ดันเลยเปล่าเห็นคนเดียว
ดันเลย
อ๋อสองคนละในบ้าน กดไว้เพื่อนเดี๋ยวโยนระเบิดให้
กดสกัดสกั้น
ร้อยหนึ่ง
สวย
เหลือตัวระเบียงครับ
อุ้ยมันยิงใครไม่รู้
เอ้าโดนระเบิดอีกคนนึง
เออ รถมา
มีคนขับรถเหินแน่นอนเลยเฮ้ยยังสวย
เออ เฮ้ยเออ
น็อกคนหนึ่งนะลงมาข้างล่างสองคนแล้ว เดี๋ยวลุงโยนระเบิดให้
Help!
โดนระเบิดคนหนึ่งจ้า
น็อกข้างล่างครับ
ขันมาเพื่อนขันมามัมมี่ ข้างบนหลังคาน็อกคนหนึ่งน่าจะชุบเดี๋ยวลุงชุบเพื่อนนะลุงชุบเพื่อนนะ
ขาน้อง
Thank you.
ไม่ได้คิวนะไม่ได้คิวนะน่าจะน่าจะอยู่บนหลังคา
โอ้ยโหโดดลงมาหลังคาพอดี วู้ฮู้เกือบตาย
โอเคโอเคโอเคเหมือนจะขึ้นคิวคนนึงน่าจะหมดอ่ะสองคนละโอเคหมดเคลียร์สวย
แล้วหมดแล้ว
เฮ้ยสไนยิงจากไหนไม่รู้เป็นเป็นหมัดสามารถสูงหรือเปล่าวะเมื่อกี้
แก่เกินโอ้ยขับรถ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 
ขับตามมาขับตามมารถรถโคตรหรูเลยจ้าดูดิคนเนี้ย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะจอดเนินเราจะจอดเนินเรา
โอเคโอเคโอเค
ลงจ่าไปด้วย
จอดเนินไหนจอดเลยเหรอถ้าจอดเราจะได้วน
เออเออ
วนไปยิง
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยหลังคาปะน่ะจ้าออกข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวลุงอ้อมซ้าย
ที่ผมที่ผมผมรับจ่า
นอนอยู่คนหรืออะไร เนี่ยนอนอยู่ข้างหน้านี่คนหรืออะไร เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหลุง
ว่าอยู่นอนอยู่ข้างหน้าหายไปแล้วโอ้ยหลบอยู่ ก็ว่าอยู่เขานอนอยู่ตอนแรกตอนขับมาอยู่ๆก็หายไปเลยเขายิงเสร็จแล้วเขาหยุดยิงอ่ะลุงว่าเขาน่าจะอาการทัดสะบัดทัดลวนอยู่ๆเขาก็หยุดยิงทุกคนเห็นปะ
มองไม่เห็นเลย โอ
ฝั่งไหนยิง้อ่ะ
Watch out!
โอ้โหรถมาเต็มที่เลยมั้งน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวลุงกระโดดให้จ้า รถข้อสวยเลยจ้า
โอ้ยบิ๊กฟุตเท่จัง
มีสไนขวามือด้วยนะ เพื่อนระวังสไน เอ็น อี นะ
อุ้ยโอ้โหจ่าโดนสไนแล้ว
มีสไนนั่นไงลุงว่าแล้วจ้าสไน เอ็น อี คันคันไว้คันไว้เรื่อยๆคันไว้เรื่อยสไน
รถจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวจ่าผมกำลังไปจ่า
มันยิง
ไม่ใช่ทางนี้เหรอได้ได้ไม่เดี๋ยวเราลดเองได้เราลดได้อยู่
คันไว้เรื่อยๆ มีรถไปหาเบอร์สามเบอร์สามเต็มเลยนะ รถโคตรหรูเลยจ้ะ ลุงมาช่วยแล้ว เอาเขาขับหนีเหรอ เขาขับไปรวมเพื่อนเหรอหรือไปเก็บ airdrop
เอ๊ะแล้วในบ้านนี้ยังเหลือกี่ตัวเนี่ย
ไป ถ้าเราจะเล่นเราเล่นบ้านนี้ดีกว่าลุง
เฮ้ยใครยิงอยู่บนเขาอ่ะ
นั่นแหละตัว snipe มันมีสองตัวจ้า
อยู่บนเขา
ตัว snipe มีเอ้ยมีมอไซค์ขับ
เขานี่ตัวเดียวเนี่ย อุ้ยเกือบตาย
ลุงมีคนชิดผมลุง
โอเคโอเค
ไปชิดในนี้ก่อน
เดี๋ยวลุงไปช่วย support เบอร์สามอยู่ ระวังระวังขวานะบนเขายิงนะเพื่อน อุ้ยโอ้โห ข้างในบ้านข้างในบ้านสองชั้น
จามหมดแล้ว
ไม่มีระเบิดเลย
ตัวนี้น่าจะเป็นเอ
ไม่มันมีตัว
ดับเบิลยู นะครับ
มันมีตัวชิดอะ
เนินนี่ใช่ป่ะ
ไม่ชิดกำแพงนี่เลยลุง
น็อกน็อกน็อกอุ้ยโอ้โหระเบิด
อ่ะเพื่อนมาช่วยฝั่งนี้
ไปครับ
ลุงหลบได้จ้าแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่จ่าพูดผิดเบอร์สามลุงหลบได้เล่นเลยเล่นเลย
แต่กำลังไปรถตู้
ระวังมันระเบิดนั่นไงว่าละไอ
อุ้ย เอาระเบิดมาอีกอะ
โอ้โห
ไอตัวชิดอะน็อกแล้วแต่ว่าไอตัวบ้านอะมันโยนระเบิด เนี่ยมัน mark ให้เพื่อนอยู่พิโกโล
ใช่ถ้าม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 าได้นะ
ปิโกโร่เหรอ
มันอยู่ตรงกำแพงเนี้ยจ่าเนี่ยมายิงได้เลยเนี่ยกดยิงได้เลยเนี่ย
ไหนมาร์คให้หน่อย
นี่ไงตรงที่นี่ไงยิงได้เลย สองคนสองคน สองคน
สองคนสองคน
ระวังระวังระวังข้างหลังยิงด้วยนะข้างหลังบนเขาอะเขาซ้ายมือจ่ามีมี snipe เขาน่าจะชุบพิกโกโลอยู่อะ ถ้าจะถ้าจะเอาก็ระวังด้วยนะเผื่อเขาชุบเสร็จแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไมได้คิว เอ้าเขาโดนระเบิดตัวเองเอ้า
เออว่ะเขาโดนเนี่ยคนนี้แหละที่โยนระเบิดใส่ลุงกับเพื่อนใช่ใช่ <laughs> ไม่ไม่น่าจะโยนผิดหรือเปล่า
ฆ่าตัวตาย เขาฆ่าตัวตายเหรอ
น่าจะกำอ่ะเพราะว่าเขาโยนแม่นนะเขาโยนใส่ลุงกับเพื่อนคือคนละลูกเลย
อ้าว แล้วเขาโยนใส่ตัวเองทำไมเนี่ย
ไม่หรอกลุงลุงเดาว่ามันหลุดมือเว้ยไอ้บั๊กหลุดมืออ่ะไอ้ที่เวลากำจะเสร็จแล้วแล้วพอจะโยนหลุดมือ โอ้โห กลางถนนเลยว่ะวงจบกลางถนน
มีที่หลบปะวะเนี่ย นั่นดิ
นี่ไงไอ้ตรงที่ชุบไงจ่าที่ชุบไงที่ชุบมีบ้านอยู่
ไม่มีที่หลบเลย มีคน
มีคนเหรองั้นก็เล่นบนเขาอะบนเนินอะ
คนอยู่ในบ้านสองคน
<laughs> เล่นบนเนินนี่แหละ
เดินนี้แล้วกันเล่นแถวนี้ก่อน
เออรอวงบีบเผื่อวงมาทางเรา
โอ้นู่นมันยิงเอมาใส่ผม
โอ้บ้านชุบมีคน
โอ้โหเพื่อนมีงูอยู่นี่
เฮ้ยหลัง
เห็นป่ะก็บอกแล้วบนเนินมันต้องมีคนไง สองคนเพื่อน
มาจ้า
เอ้ยชุบด่วนชุบแต่แต่แต่ไม่ทันวะลมเยอะเกิน
โอ้ไม่ทันไปแอบตรงนั้นได้ไหมลุง
Marked a location.
ลุงว่าเข้าทีหลังดีกว่าเพื่อนสสกีไปหลังต้นไม้ทีหลังเขาดีกว่า
ได้ครับลุง
รอเขาดีกว่า เพราะว่าเขาต้องสองตี้อ่ะเขาต้องขยับเหมือนกัน
ได้ครับ ได้ครับ
นั่นไงยิงกันละ
โอเคครับลุงนวดนวด
เอ้ยนอนงูเพื่อนสไนยิง เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำเดี๋ยวก็ชุบ ซ้ำซ้ำ
ไม่ทันแล้ว
นั่นแหละเพื่อนตรงนั้นแหละที่เราต้องขับไปเพื่อน ตรงนั้นแหละ มันคือที่ที่ปลอดภัย
จับ
งูตัวนั้นเขาได้ทดสอบให้เราแล้ว ระวังงูตัวอื่น ระวังระเบิดด้วย เขาโดนลานแล้วหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนได้คิวปะ เอ้าข้างบนยิงนะนะข้างบนยิงเพื่อนนะเอ้ยข้างหลังงู
เดี๋ยวนะผมจะ ลุง นี่ไงลุงตัวน็อกตัวน็อก
สวย อ้าวหนึ่งหนึ่งเจอแล้วเพื่อนในบ้านคนหนึ่งแล้วก็ตัวที่ยิงเพื่อนคนหนึ่ง ตรงหินคนหนึ่งที่ยิงเพื่อนเมื่อกี้แล้วก็บนบ้านเออ
โอเคครับ
เอาละทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนละ ซูมไปซูมไป ซูมไป ขวามืออีกเห็นไหมขวามืออะ
ขวาอีกขวาขวาอีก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 ร้อย
ขวาอีกขวาอีก เออตรงนั้นแหละเห็นว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ส้มๆอ่ะ ข้างหลังเหลือข้างหลังแล้วมันงูมันงู
ข้างหลังอ่ะได้ยินเสียงคนกระโดดอยู่อ่ะ
<laughs> วัดใจไปเลย
ลองระเบิดมั่วไปนะ
อืมเล่นเลยเพื่อนตามสบาย เอ้าทำไมสโมกมันอยู่ตรงนู้นวะเห็นปะ
เอ้าลุงผมว่ามันอยู่ตรงนู้นแน่ลุง
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันแล้วทีนี้ เฮ้ยลุงเจอแล้วเพื่อนหยุด
เราต้องใจเย็นละ
นั่นน่ะข้างหน้าเห็นไหมตรงพุ่มหญ้าใช่ปะ พุ่มหญ้าข้างหน้าเพื่อนอ่ะไม่ซ้ายมือซ้ายมือใช่ปะ เออใช่ปะ
นี่ใช่ไหมลุง
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นเหมือนกัน
ยิงเลยไหม
<laughs>
เฮ้ยเขาก็ต้องอยู่
มันเต็มลุงอ๋อนั่นไงลุง
เอาเหรอเห็นแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ผมตาฝาดผมตาฝาดผมตาฝาดลุง
ลุงก็ไม่เห็นลุงไม่เห็น
เจ้ามนุษย์
ไปอยู่ไหนได้เนี่ย
นั่นไงตรงนั้นไงเอมาหิน
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยมาเอาเออายิงด้วย
เรียบร้อย
โอ
โอ้โหเพื่อน
้ โอ้โห
โดนเออายิงตาย
เอ็มอาร์ยิงสองนัด
โอ้โหเจ้ามนุษย์
เราไม่เห็นเหมือนกันเพื่อนทำดีแล้ว
โอ้โหลุง
ทำดีแล้ว
โดนเออายิง
จะกินไก่แล้วครับ อายทำไมลุงตู้ลุงตู้อายทำไม
เพื่อนเพื่อนลองอัดคลิปไม่เพื่อนลองอัดคลิปอะ
ไปเจ้ามนุษย์
เพื่อนลองอัดคลิปแล้วลองฟังเสียงตัวเองดิโคตรอายเลย <laughs>
อ๋ออ๋อ แต่ก็จะลุงตู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ อัดคลิปเสร็จแล้วฟังเสียงตัวเองดู ตลกมาก เฮ้ยมีคนเต็มเลยจ้ะ
Help!
โอ้ยลุงตู้
เอาใครโดนอ่ะเฮ้ย
อ๋อผมโดนเจ้ามนุษย์เอา ผม
โอ้ย
ผมโดนเจ้ามนุษย์เอาดี
ระเบิดใครวะ
พี เอส
กำนันนก
กำลังไปช่วยกำนันนก คนเยอะมาก น้องอีกหนึ่งเอ้าลุงไม่ได้คิวแสดงว่าเขาลาดเหรอ
โอ้ทำไมเนี่ย
กำนันนกยิงตายเมื่อกี้
นี่ไงเอสามสอง จัดไป
เอ้ย บี เอ็ม โฟร์ แล้ว
ตรงนี้จ้าสองคนเลย ชุบกันอยู่เห็นปะ
Watch out!
ลงให้ให้ผมลงที่เดิมไหม
ที่เดิมเลยเพื่อน
ที่เดิมผมลงได้ไหม
ลงที่เดิมเลย
ที่เดิมคนคนไม่เยอะ
จัด จัดไปครับ
อุ้ยไฟไหม้ เอ้ยลุงเห็นอะไรอ่ะ
เข้าไปเลยจ้าเหลือคนหนึ่ง
ไหนวะ
ข้างบน
เมาอุ้ย ไอ้บอท
ออกข้างนอกข้างนอกมีเสียงข้างนอก เนี่ยเพื่อนกับโดนละ
ตายไหม
โอ้ยซอมบี้จะตีลุงตายวู้จ้า น็อกแล้ว
ไอ้คนนี้ตายไปแล้วเหรอ
น็อกน็อกน็อกไม่ตาย จ่ายิงซอมบี้หน่อยดูมันสิ
หรืออยู่ตรงนี้ วะ
Watch out!
กำลังไป กำลังไป
อยู่ไหนวะ
ซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่ ไปเลยจ่าผมซ้อนอยู่จ่าข้างหน้าผมจ่า
อ้าวเมื่อกี้ลุงวิ่งอ้อมไม่เห็นเจอเลย
ได้ยินเสียงกระโดดอยู่แถวเนี้ย อยู่นี่
เนี่ยจ่า
เกือบ
จ่ามีตังค์ห้าสิบบาทเลยเหรอ
อ๋อคลิปในนี่คลิปสั้นเพื่อนไปดูคลิปสั้นใช่ป่ะ
เนี่ย
<laughs> ยิงไม่ได้เลยจ้า
บาท เฮ้ยมีคนมา
อุ้ยระเบิด รถระเบิดเป็น
ต้องถึงตำรวจทีนี้
ลุงตู้ขอ
ตีเลย
ลุงตู้ขอโทษครับลุงตู้
ไม่เป็นไรเพื่อนจัดการไปหนึ่ง
ผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ถึงตำรวจคนเต็มเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมลุงตู้
ไหนอะ
คนเยอะมาก
นี่ไง เอ็กซ์ หก ใครยังไม่มีเนี่ย เอ็กซ์ หก เพื่อน อ้าว อันนี้ไม่เห็นจริงๆ
หมอบอยู่ข้างกำแพงเลย สวยงาม
บ้านชั้นสองโดนไปหนึ่งนัด
เฮ้ยจัดเลยดิอย่างเงี้ย
ชั้นสองเล็งอยู่เห็นปะน่ะ
เฮ้ยเขาจะออกมาตี
โดนโดนโดน ขับชิดเลยจ้าระวังระเบิด ตาย
เออสวยงาม
เรียบร้อย
รถมาจอดเยอะแสดงว่าเขาเขาไฟกัน
เออ
บินโอ้ยวาบอีกแล้ว
แบบยับเลย
ผม
ยานาย่ามีเสียง
ผมโคผมโค
เฮ้ยวง
เอมา
ให้อยู่
วงบีบออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเราต้องลงไปอีกนิดนึงนี่หว่า
ไม่เป็นไร
จะไปเอารถ
อุ้ยบนเขาจ้ามีคนเรียนอยู่
ลุงโดนยิง
ก็ดิ
เอ้าสองคน
แล้วลุงแตก
เฮ้ยนี่เพื่อนอยู่ตรงที่ลุงมาร์คเห็นปะลุงยิงโดนเขาเขานอนอยู่เห็นไหม
ลุงหลบได้ปะ
หลบได้หลบได้เนี่ยเขาพยายามกดเขาโยนระเบิดอยู่
โอเคเดี๋ยวจ่ายิงให้
เห็นปะจ่าเขานอนนิ่งๆเลยอุ้ยระเบิดขยับจ่าเร็ว เร็ว
จ่าเห็นแล้วจ่าเห็นแล้ว
ระวังนะมีสองคนนะ
ชุบลุงหน่อยชุบลุงหน่อย
ผมสโมกไปแล้วผมสโมกไปผมสโมกไปนะ
วิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยว
ได้ครับเพื่อนมีสองคนนะเพื่อนที่เดิมเลยจ่า
ตีข้างบนให้
ดุนดวนดุนดวนใกล้
ได้
เดี๋ยว
ตาย
เอ้ย
ผมไปชุบเดี๋ยวผม
แล้ว
ไปวิ่งเลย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 เดี๋ยวยิงให้
ไปชุบไป ไปแล้วไปแล้วลุงตู้ผมมาแล้ว
มีสองคน ขยับซ้ายหน่อยเพื่อนเดี๋ยวโดนยิง มีสองคนจ้าลุงไม่เห็นแล้วลุงหน้ามืด
โอเค จ่าจัดการเอง
เห็นปะลุงว่าแล้วทำไมลุงตายไวจังเขามีสองคนเว้ยขอบคุณครับ
Thank you.
ยังไม่หมดด้วยนะเนี่ย
ลุงเล่นเอ ดับเบิลยู ไหมลุงลุงเอา
เพื่อนเล่นเลยลุงมีมินิแล้วเพื่อนเพื่อนเล่นเลย ลุงมีมินิลุงจะเคาะแบบมินิ
เอาลุง ลุงขอได้นะ
ไปช่วยกำนันนก
กำนันนกโดน
อ้าวเฮ้ยสองคนว่ะลุงกำนันนกเขาอยู่ข้างบนเหรอจ้า
เออ
จ่าโดนตรงไหนจ่า
จ่ายกิน เค เอฟ ซี แป๊บนึงอยู่บนนั้นแหละ
มันวิ่งลงมาสายแล้วมันวิ่งลงมาสายแล้วลุงตู้
โอเคครับ แก้แค้นก่อน
มันมาจากมันมาแถวนี้แล้วครับมันมาแถวนี้แล้วครับระวังนะ
โอเคอยู่เนินล่างนู่นเลยเขาลงไปเนินล่างไกลๆเลยเพื่อน
เรียบร้อยครับ
สวย
<laughs> ให้ตัวนี้เหรอ
แก้แค้นแก้แค้น อ่ะเหลือเหลือตี้นั่นละตี้ยัดในย่าข้างล่างเขาอ่ะ
เอ้ยเหลือสี่ตัวเลย
ตรงนี้รถใครจอดไม่รู้ ระวังนะลุงว่าข้างล่างน่าจะหลายคนอยู่เดี๋ยวกินเป๊ปซี่ เค เอฟ ซี ก่อน เฮ้ยมีคนขับรถ
เฮ้ยนี่ไง buggy ขึ้นมา
ใครวะเนี่ย
สองคนเลย
เฮ้ยเสียงแรก
โหดูโอ้โห
อุ้ยไฮไลท์จ้า
โดน ว้าว
มินิมินิไฮไลท์
<laughs>
จอดล่างเนิน นี่ไงมินิไฮไลท์มาแล้วดิ
เมื่อกี้ไฮไลท์เหรอ
เฮ้ยนั่นไง เอ็มอาร์ยิง
เฮ้ยผมโดนเอ
เอเอ็มอาร์
ใคร
มายิง
เอ็ม อาร์ ยิงใครเพื่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้ปะวะ เอเอ็มอาร์
เอ็ม อาร์ เหรอ
ใช่ลงตู้ไอ้ใช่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 ครับจ่า
อยู่ตรงนี้ปะ
จ่าได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหไม่ตายคุมปืนไม่อยู่เจ็บมากเลยเข้าหัว
ไป
ไอ้เขาคนหัวจ่ามี
เอาเฮ้ยข้างบนยิงจ้า
ไอ้
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ตายแล้วเหรอเพื่อน
จ่าหลบไว้จ่า
ยังตรงนั้นยัง
จ่าหลบไว้ จ่าหลบไว้
ตรงลุงเหลือตัวหนึ่งนะ
ตรงลุงน็อก
เออแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนเขาเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ยเจ็บจัดเจ็บจัด
อยู่ตรงไหนเพื่อน
เอ้ยเหลือลุงคนเดียวแล้ว
เป็นไงล่ะมินิสิบสี่
ตู้ ลุงตู้
บอกแล้วว่าไฮไลท์มันต้องมามินิสิบสี่
เอ้ย
เนี่ย
ไฮไลท์ปืนไก่
Victory belongs to us.
เอาละครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ